สวัสดีครับ วันนี้เรามีคำเตือนที่ต้องบอกว่าสำคัญมากๆ มาคุยกันครับ เป็นการส่งสัญญาณจากคุณวิโรจน์ผู้เชี่ยวชาญด้านการวางแผนการเงิน ที่บอกว่ามีความท้าทายทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่มากๆกำลังรอเราอยู่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ครับ เอาละครับ เปิดมาด้วยประโยคที่ทรงพลังที่สุดของคุณวิโรจน์กันเลย พายุลูกใหญ่มันกำลังจะเข้ามาในปี 2026 ฟังดูน่ากลัวนะครับ แต่นี่ไม่ใช่แค่การคาดการณ์ลอยๆ แต่มันคือสัญญาณเตือนที่ดังแล้วก็ชัดเจนมากๆ ให้ทุกคนต้องหันมาเตรียมตัวกันอย่างจริงจังแล้วครับ คือที่ผู้เชี่ยวชาญเขากล้าพูดแบบนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการเดาสุ่มขึ้นมานะครับ แต่มันมาจากการประเมินโมเมนตัมหรือว่าแรงส่งจากแนวโน้มต่างๆ ทั้งในไทยแล้วก็ทั่วโลกที่มันเกิดขึ้นต่อเนื่องมาเรื่อยๆ จนทำให้ตอนเนี้ยเราเริ่มเห็นภาพของพายุที่กำลังก่อตัวขึ้นมาอย่างชัดเจนแล้ว ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับพายุลูกนี้ก็คือ มันไม่ได้มาแบบเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ แต่มันเป็นการรวมตัวกันของทั้งความผันผวน ความไม่แน่นอน แล้วก็แรงกดดันทางเศรษฐกิจที่มันสะสมมานาน คือถึงแม้เราจะยังไม่รู้ว่าหน้าตาจริง ๆ มันจะเป็นยังไง แต่สัญญาณเตือนพวกนี้มันชัดมากพอที่จะทำให้เราต้องเริ่มเตรียมตัวกันตั้งแต่วันนี้แล้วล่ะครับ แต่ก่อนที่เราจะมองไปไกลถึงปี 2026 นะครับ เราอาจจะต้องถอยกลับมาดูบทเรียนสำคัญสำคัญจากปี 2025 กันสักนิดนึงก่อน เพราะว่าเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างในปีนั้นเนี่ย มันได้เปิดแผลให้เราเห็นถึงความเปราะบางทางการเงินที่ซ่อนอยู่ ซึ่งนี่แหละครับคือสาเหตุที่ทำให้พายุในปี 2026 มาถึงน่ากังวลเป็นพิเศษ คุณวิโรจน์ให้นิยามปี 2025 เอาไว้ว่าเป็นปีแห่งการตระหนักรู้เลยนะครับ มันคือปีที่หลาย ๆ คนเพิ่งจะมาตระหนักรู้ว่า เฮ้ย ที่ผ่านมาเราไม่ได้เตรียมตัวรับมือกับเรื่องไม่คาดฝันเลยนี่นา เป็นปีที่ทำให้เราเห็นความจริงว่าสถานะการเงินของเราเนี่ย มันเปราะบางกว่าที่เราเคยคิดไว้เยอะเลยครับ คือในปี 2025 เนี่ยเรียกว่าเราเจอศึกหนักรอบด้านจริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติ ทั้งแผ่นดินไหวน้ำท่วม ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ที่มันเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ไปจนถึงเศรษฐกิจที่มันชะลอตัวลง ซึ่งทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดแล้วจบนะครับ แต่มันเป็นแนวโน้มที่กำลังจะส่งผลต่อเนื่องไปในอนาคตด้วย และเหตุการณ์ช็อกต่างๆ ที่เราเจอมาเนี่ยมันยิ่งตอกย้ำให้เห็นภาพปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเลยครับ นั่นก็คือสถานะทางการเงินของครัวเรือนไทยที่มันงอนแง่นมากๆ โดยเฉพาะยิ่งปัญหาหนี้สินที่มันสูงจนน่าตกใจครับ นี่คือข้อเท็จจริงที่เราต้องยอมรับกันนะครับว่าหนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงเป็นอันดับต้นๆของเอเชียเลย แล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงแบบจริง ๆ จังๆ สักที ซึ่งตรงนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนรากฐานของความเปราะบางทางการเงินที่คนไทยจำนวนมากกำลังเผชิญหน้าอยู่ ดังนั้นจุดที่ผู้เชี่ยวชาญกังวลมากที่สุด อาจจะไม่ใช่กลุ่มคนที่จนอยู่แล้วนะครับ แต่กลับเป็นกลุ่มคนชั้นกลางนี่แหละ เพราะมีความเสี่ยงสูงมากที่จะจนลงจากผลกระทบของวิกฤตที่กำลังจะมาถึง ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริง ๆ เนี่ย มันจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อโครงสร้างเศรษฐกิจทั้งประเทศเลย เอาละครับ พอเห็นภาพของปัญหาแล้ว อย่าเพิ่งท้อใจไปนะครับ เรามาดูกันต่อดีกว่าว่า แล้วทางออกมันคืออะไร ซึ่งคุณวิโรจน์ก็ได้ให้คำแนะนำที่เป็นแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนมากๆ เพื่อให้เราเอาตัวรอดจากพายุลูกนี้ไปได้ครับ กลยุทธ์หลักๆ ที่คุณวิโรจน์แนะนำเนี่ยนะครับ แบ่งออกเป็น 2 ส่วนใหญ่ ๆ เลยคือ 1. การตั้งรับหรือว่าสร้างเกราะป้องกันทางการเงินของเราให้มันแข็งแกร่งเข้าไว้ แล้วก็ 2. การเดินเกมรุก หรือการมองหาโอกาสที่ทำให้สถานการณ์การเงินของเราดีขึ้นครับ มาดูที่ส่วนแรกกันก่อนเลย การสร้างเกราะป้องกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นอันดับแรกเลยก็คือการควบคุมรายจ่ายทุกอย่างแบบเข้มงวดสุดๆ ครับ สร้างวินัยทางการเงินให้กลายเป็นนิสัยให้ได้ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ต้องเพิ่มเงินสำรองฉุกเฉินให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ และตรงนี้คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากเลยนะครับ คือจากเดิมเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินคำแนะนำว่าให้มีเงินสำรองฉุกเฉินสัก 3-6 เดือนของค่าใช้จ่ายก็พอแล้ว แต่ตอนนี้คำแนะนำใหม่ล่าสุดจากสมาคมนักวางแผนการเงินบอกว่าไม่พอแล้วครับ ต้องขยับไปเป็น 6-12 เดือน เพื่อให้เรามีเกราะที่มันหนาพอที่จะรับมือกับความไม่แน่นอนที่มันสูงขึ้นมากๆในตอนนี้ นอกจากจะตั้งรับให้แน่นแล้วเนี่ย เรายังต้องเดินเกมรุกไปพร้อม ๆ กันด้วยครับ นั่นก็คือเราจะหยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่ได้ แต่ต้องขยันมองหาโอกาสที่จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้น โดยใช้ทักษะความสามารถที่เรามีอยู่นี่แหละครับ ให้เป็นประโยชน์ที่สุด ซึ่งยอมรับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ แต่มันก็เป็นหนทางเดียวที่จะสร้างโอกาสให้เราได้ครับ และสุดท้ายครับ เป็นคำแนะนำที่ผมว่ามันทรงพลัง แล้วก็ทำให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนที่สุดเลย ซึ่งก็คือการจัดการกับภาระหนี้สินของเรานั่นเอง คุณวิโรจน์เปรียบเทียบเรื่องหนี้สินได้เห็นภาพมากๆเลยครับ ท่านบอกว่ามันเหมือนกับลูกเหล็กที่ผูกถ่วงขาเราไว้นะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราเกิดพลาดตกลงไปในน้ำที่กำลังมีพายุเข้าเนี่ย การมีลูกเหล็กก้อนเบ้อเริ่มถ่วงขาอยู่แบบนี้ โอกาสรอดชีวิตของเรามันแทบจะไม่มีเลย เพราะฉะนั้นหัวใจที่สำคัญที่สุดก็คือไอ้เจ้าหนี้สินนี่แหละครับ ที่เป็นน้ำหนักถ่วงหรือที่เขาเรียกว่า dead weight ที่คอยฉุดรั้งเราไว้ และเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดเลยที่จะทำให้เราเอาตัวรอดทางการเงินจากวิกฤตที่กำลังจะมาถึงไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำแนะนำที่ชัดเจนและเป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือ เราต้องตัดตุ้มถ่วงนี้ออกไปครับ หรือก็คือเราต้องจัดการกับภาระหนี้สินของเราอย่างจริงจังและเร่งด่วนที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้ตัวเองเบาพอที่จะว่ายน้ำเอาชีวิตรอดจากพายุลูกใหญ่ลูกนี้ไปให้ได้ครับ สุดท้ายนี้คำถามที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่แค่การรับรู้ว่าพายุกำลังจะมานะครับ แต่คือการที่เราต้องย้อนกลับมาสำรวจตัวเองแล้วว่า อะไรคือน้ำหนักถ่วงทางการเงินที่กำลังฉุดรั้งเราอยู่ และเราจะเริ่มลงมือตัดมันออกไปได้เมื่อไหร่ ก่อนที่พายุลูกใหญ่จะเดินทางมาถึงตัวเราครับ